สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องจริงจังนิดหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมไม่อยากคุยเรื่องนี้ ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าองค์ประกอบข่าวทุกอย่าง มันยังไม่สรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็เลยไม่อยากทำวิดีโอ แต่ว่ามาคุยกับน้องๆแล้วนะครับ น้องอองน้องพีทที่อยู่ที่นี่กับแดนที่เรากำลังมาถ่ายทำวิดีโออื่นอยู่ น้องๆเขาก็บอกว่าสิ่งที่แดนรู้อาจจะไม่ได้สรุปทุกอย่าง แต่ก็เป็นข้อมูลที่อาจจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเหตุการณ์มากขึ้นนะครับผมนั่นก็คือเหตุการณ์ที่นักแสดงฮอลลีวูดนะครับ Alec Baldwin นะครับได้ไปยิง Director of Photography หรือว่าคนที่ควบคุมกล้องนะครับผมเสียชีวิตไป 1 คนนะครับผมนั่นก็คือ Director of Photography เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งผู้กำกับนะครับผมก็บาดเจ็บอยู่ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมเหตุการณ์ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 4-5 วัน ก็ยังไม่สรุปนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลละกันเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับปืนที่อยู่ในกองถ่ายนะครับผมว่ามันปลอดภัยไหมมันไม่ปลอดภัยนะ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนทีม Tango นะครับผมเรามีเสื้อนี้นะครับ Whiskey Tango Foxtrot นะครับผม Sheepdog Soft Tea War God Team Tango แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะครับหรือว่า contact เราทางโซเชียลมีเดียได้นะครับผมโอเค เรามาคุยกันก่อนดีกว่า คือว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะรู้จักทั้งสองโลก โลกแรกก็คือโลกของกองถ่าย โลกที่ 2 ก็คือโลกของปืน มาไล่ฟังก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมแดนเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุ 18 จนถึงอายุ 38 นะครับแดนก็เล่นละครมาตลอดเลยนะครับผมเล่นละครและหนังก็คือมีประสบการณ์ฉากบู๊คิวบู๊ต้องใช้ปืน blank มาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วที่ผมมาอยู่ในวงการปืนนะครับผมยิงปืน ไม่ว่าจะเป็นลูกซอง ปืนสั้น ปืนยาวอะไรผมยิงมาเกือบหมดแล้วนะครับผมก็เลยมีประสบการณ์จากทั้งสองโลกเลย ผมก็เลยอยากเอาความคิดเห็นแล้วก็ข้อมูลที่ผมมีมาบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจเหตุการณ์มากขึ้นนะนี่ผมไม่ได้สรุปเหตุการณ์นะครับแค่ให้ข้อมูลแต่ละจุดนะครับผมจะได้เข้าใจเล่าก่อนแล้วกันนะครับในวันที่เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับผม Alec Baldwin ถ่ายหนังชื่อ Rust นะครับผมเป็นหนัง Western นะครับผมหนังคาวบอยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในกองถ่ายนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่มีข้อมูลออกมา แต่ว่าผู้กำกับภาพนะครับผมเสียชีวิตไปแล้วก็ผู้กำกับบาดเจ็บไปจากเหตุการณ์ปืน blank หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้มีอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นมานะครับผมคำถามอันแรกนะครับที่คอมเมนต์มาเยอะมากคือปืน blank ฆ่าคนได้ยังไงทั้งนั้นก่อนที่จะบอกว่าปืน blank ฆ่าคนได้ยังไงนะครับผมขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงว่าในกองถ่ายเขามีการใช้ปืนแบบไหนบ้างนะครับผมโอเค อย่างเช่นที่ประเทศไทยนะมันจะมี 2 แบบเลยหลักๆ เลยก็คือปืนปลอมเลย ไม่เป็นปืนพลาสติกเป็นปืนเหล็กก็ได้ นอกจากนั้นนะครับผมอาจจะเป็นปืน Airsoft แล้วก็ถ้าเกิดมีงบเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นอาหลองจะมีงบค่อนข้างเยอะนะครับละครอาหลองก็จะใช้ปืน blank หมดเลยแล้วระเบิดก็ทุกคนก็รู้ว่าระเบิดกระท่อมกันใหญ่ขนาดไหนนะที่กองถ่ายอเมริกาก็ใกล้เคียงกันนะครับผมที่อเมริกามันจะค่อนข้างเป็นหลักเกณฑ์กว่านะครับในฮอลลีวูดเนี่ยเขาจะมีหลักๆ แล้วปืน 3 แบบปืนแบบแรกนะก็คือปืนยางเลย สมมติว่าเป็นฉากบู๊ปุ้ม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 สู้กันแล้วก็ต้องมีปืนอยู่ในฉาก เพื่อให้ปืนไม่พัง และเพื่อให้ไม่มีการอุบัติเหตุเกิดขึ้น อย่างเช่นปืนไปฟาดคน ส่วนมากแล้วปืนจะเป็นยางนะครับผมไม่ใช่แค่ปืนอย่างเดียวนะ prop อะไรก็ได้ อย่างเช่น ถ้าใครดู Avenger นะครับผมค้อนของตอหรือว่าโล่ของกัปตันอเมริกา ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นยางเวลาต่อสู้นะครับผมไอ้เหล็กอันนี้จะไม่ไปโดนคนอื่นนะครับปืนก็เหมือนกันนะครับแบบแรก ปืนแบบที่2นะครับคือปืนที่เป็นปืน fake 100%เลยสำหรับฉากที่แบบพระเอกจะเอาปืนไปจี้นะครับผมคนที่เป็นคนอื่นหรือว่าจี้เข้าไปในกล้องเนี่ยไม่ต้องใช้ปืนจริงเพราะไม่ได้มีการยิงเลยนะครับอันนี้มันจะเป็นปืนที่ใช้งานไม่ได้เลยแบบมันคือ fake gun นะครับมันไม่ใช่ replica gun มันไม่ใช่ prop gun มันคือ 100% fake gun ใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับ close up อะไรก็ตามจะได้ปลอดภัยไอ้ fake gun อันนี้เนี่ยมันเหมือนปืนจริง 100%เลยถ้าเกิดผมเอาปืนจริงกับปืนไอ้ fake gun อันนี้มาวางกันนะมันก็คือดูเหมือนกันเลย แค่ว่ามันใช้งานไม่ได้ มันอาจจะขึ้นสไลด์ไม่ได้ มันอาจจะทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้นะว่ามันละเอียดขนาดไหน แต่มันเป็นปืนที่ไม่มีวันไม่ว่าจะใส่ลูกอะไรไปยิงไม่ได้นะครับมันไม่มีกลไกอะไรที่ทำให้มันเป็นปืนเลย แค่ดูเหมือนปืนนะครับผมแบบที่3นะครับผมก็คือ blank gun ต่างๆ blank gun มันก็มีหลายแบบอีกที blank gun นะครับผมก็อาจจะมีปืนที่สร้างมาเป็น blank gun เลย ไม่มีวันยิงลูกจริงได้นะครับผมแต่อย่างเช่นของผมในเวลาผมถ่ายละครที่ประเทศไทย blank gun คืออะไรบ้างนะครับผมมันก็จะมีปืนอย่างเช่นอันนี้เคลียร์แล้วนะครับ อย่างเช่นปืนอันนี้ สมมุติว่าปืนอันนี้จะทำให้ยิงลูก blank ได้ไหมทำได้ไหมทำได้ครับ ไม่ค่อยยากนะครับ เปลี่ยนกลไกอาจจะเปลี่ยนลำกล้องเปลี่ยนกลไกภายในนิดนึง มันก็สามารถที่ยิงปืน blank ได้คำถามต่อไปคือทำไมไม่ใส่ปืน blank เข้าไปในอันนี้เลยแล้วก็ยิงนะครับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีกระสุนออกมา แล้วก็ดินปืนมันจะค่อนข้างน้อย ถามว่าสมมติว่าผมใส่ลูก blank เข้าไปปืนตอนนี้เลย มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะยิงนัดเดียว แล้วก็สไลด์อาจจะไปนิดเดียว มันไม่พอที่จะดึงสไลด์ทั้งหมดให้ลูกเก่าออกมาให้ลูกอันใหม่เข้ามาได้นะครับผมถ้างั้นวิธีที่จะทำให้อันเนี้ยยิงปืน blank ได้มันต้องดัดแปลงภายในนะครับผมถึงสามารถที่จะยิงลูก blank ได้ ลูก blank แตกต่างลูกจริงยังไง ลูก blank ก็คือมีดินปืนอย่างเดียว แล้วก็หัวมันจะแบบจุกๆเอานะครับผมแล้วไม่มีกระสุนนะเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหมว่าปืน semi-auto แบบนี้นะกึ่งอัตโนมัติแบบนี้ต้องดัดแปลง หรือว่าเป็นปืนที่สร้างมาเพื่อเป็นปืนยิง blank เลยนะครับแต่ว่าอย่างเช่นลูกซองนะครับผมเคยเล่นละครของพี่ออลิเวอร์บีเวอร์นะครับผมในละครของพี่ออลิเวอร์เนี่ยลูกซองนะครับผมจำได้ว่าตัวละครของทันธนากรเนี่ยเขาจะใช้ลูกซอง ในลูกซองนี้ก็คือลูกซองจริงเลย แต่แค่ว่าใช้กระสุนลูกซองที่ไม่มีลูกแล้วมีดินอย่างเดียวก็คือยิงปั้ง ยิงไปนัดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นลูกซองแล้วก็แค่ขึ้นลำ แล้วก็ปั้งอีกทีได้ ลูกซองเป็นอย่างนั้น ลูกซองที่เราต้องขึ้นลำนะครับผมก็คือใส่ลูก blank เข้าไปแล้วก็ยิงได้เลย นอกจากนั้นนะครับผมลูกโม่ก็เหมือนกัน เพราะว่าลูกโม่เนี่ยมันไม่ได้ใช้แก๊สของกระสุนอะไรทั้งนั้น เพื่อให้กระสุนต่อไปออกนะครับถ้าใครรู้จักลูกโม่ดีก็คือรู้เลยว่าสมมติว่าเราไม่มีอะไรอยู่ในปืนกดกดไปนกกลับไป ยิงแล้วก็ cylinder มันก็จะหมุนเวลาเรากดลูกต่อไปใช่ไหมครับ cylinder มันหมุนของมันเองมันคือกลไกของปืนถ้างั้นหมายความว่าถ้าปืนลูกโม่เนี่ยผมแค่ใส่กระสุน blank เข้าไป ผมก็สามารถยิงได้ เข้าประเด็นละ สิ่งที่เขาถ่ายทำกันในหนังของ Alec Baldwin เรื่อง Rust เนี่ยเขาถ่ายหนัง Western ถ้างั้นสมัยนั้นนะครับผมหนัง Western เนี่ยปืนที่ใช้คือปืนสั้นนะคือลูกโม่เท่านั้น มันยังไม่มีกึ่งอัตโนมัติ แล้วก็ปืนที่เป็นปืนยาวก็จะเป็นคันเหวี่ยง lever action พวกนี้แค่ใส่กระสุน blank ก็สามารถยิงได้เลย ถ้างั้นทฤษฎีอันแรกหรือไอเดียอันแรกมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าในกองถ่ายนะครับผมซึ่งรู้กันอยู่แล้วมีข่าวอยู่แล้วว่าคนที่ดูแล prop เนี่ยเดินออก strike นะครับผมมีปัญหาในกองถ่ายแล้วก็ไป แล้วก็คนใหม่ที่เขาเอามาเนี่ยพร้อมไหมที่จะดูแลของพวกนี้นะครับผมที่เกี่ยวกับลูก blank เกี่ยวกับปืนพวกนี้สมมุติว่าเขามีปัญหานะครับเขาอาจจะไม่พร้อมเขาอาจจะเร่งรีบเกินไป เป็นไปได้ไหมว่าเขาแทนที่จะใส่ลูก blank เนี่ยใส่ลูกจริงเข้าไปในปืน แล้วก็ตอนที่ prop master ใส่ลูกจริงเข้าไปAD นะครับ assistant director ก็ดูปืนก็ดูเหมือนปกติ แล้วยื่นปืนให้กับ Alec Baldwin Alec Baldwin เป็นคนนักแสดงที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารู้ไหมแต่ผมรู้เขาเป็นนักแสดงที่ต่อต้านปืนมากๆเลย ถ้างั้นเขาไม่รู้หรอกว่าวิธีที่จะเช็คกระสุนว่าเป็นยังไง เขาก็โอเค AD นะครับผมส่งกระสุนมาก็ยิง ดันลูกนั้นเป็นลูกจริงนะครับผมแล้วก็ทำให้กับ AD แล้วก็ผู้กำกับบาดเจ็บไปนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งทฤษฎีที่เป็นไปได้นะครับผมอีกหนึ่งทฤษฎีที่เป็นไปได้นี้ก็คือเราต้องมาดูที่กระสุนนะครับผมกระสุนจริงนะครับหน้าตาแบบนี้ โอเคไหมกระสุน prop นะครับผมหรือว่ากระสุน blank เนี่ยผมจะขึ้นมาให้นะครับหน้าตาไม่เหมือนกัน สมมตินะสมมติเดี๋ยวผมทำซีนให้ดู สมมติว่าผมเป็นพระเอกในหนังนะผมกำลังเครียดอยู่แล้วก็อยากฆ่าโจรแล้วผมจะบรรจุปืนอย่างเงี้ยผมจะบรรจุกระสุนเข้าไปใน magazine ผมบรรจุอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นลูก blank มันก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นลูก blank ถ้างั้นในการถ่ายทำกระสุนเนี่ยมันมีหลายแบบ อย่างที่บอกมันมีกระสุน blank แล้วมันจะมีกระสุนที่หน้าตาเหมือนกระสุนเลย แต่ไม่มีชนวนแล้วไม่มีดินปืน แล้วมันมีกระสุนอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะมันหน้าตาแบบนี้เลย แต่มันจะไม่มีดินปืนแล้วมันมีแค่ชนวนกระสุนแบบนั้นมันเป็นยังไง มันก็คือเวลาเข็มทิ่มชนวนอันนี้มันจะมีไฟฟุบแต่เพราะมันไม่มีดินปืนอยู่ข้างในกระสุนก็ไม่ออกไป มันก็จะทำให้มันดูเหมือนจริงระดับหนึ่งแต่ไม่มีความอันตรายนะครับมันมีกระสุน 3 แบบผมจำไม่ได้นะครับว่ากระสุนแต่ละแบบอันนี้ชื่ออะไรเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าสมมุติว่าในซีนนี้มันต้องมีกระสุนแบบที่ 3 ที่มีแค่ชนวนอย่างเดียว แล้วก็คนที่ไม่เก่งเรื่อง prop เขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักว่าอันเนี้ยโอเคน้ำหนักเท่านี้นะเพราะว่ามันไม่มีดินปืน สมมุติว่าเขาไม่ได้ชั่ง แล้วก็เขาใส่เข้ามาในปืน แล้วก็ยื่นให้ AD AD ก็ไม่รู้อ๋อนี่มันกระสุนฮีโร่ยื่นให้ Alec Baldwin Alec Baldwin ก็อ๋อฉากนี้เป็นฉากที่เขาต้องบรรจุกระสุนหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็เขายิงไปก็มีสิทธิ์ว่าลูกกระสุนจริงอาจจะหลุดเข้าไปได้นะครับผมถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าลูกกระสุนจริง จะหลุดเข้าไปที่กองถ่าย มีเรื่องส่วนตัวเล่าให้ฟังเลย ตอนที่ผมถ่ายหนังเรื่องดงพญาไฟนะครับผมในเรื่องนั้นมันจะมีซีนหนึ่งที่คน คนที่จะขนยาเสพติดเนี่ยเขาถูกจับจากตำรวจหรือว่าทหารอะไรก็ได้ก็มียิงกันบัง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 ยิงกันเป็นหลายร้อยนัดมากเลยใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องนั้นเราใช้ AK ที่ดัดแปลงมายิงลูก blank ได้ ลูก blank AK นะครับมันก็จะเหมือนลูก AK นะครับผม 7.62 คูณ 39 แต่ไม่มีหัวกระสุนมันก็จะปิดอยู่ใช่ไหมครับเราก็ได้ถุงใหญ่ๆมาเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องนั้นโชคดีมากผู้กำกับคนนั้นนะครับผมเป็นคนที่พิถีพิถันมากเลยเขาก็หยิบถุงอันนั้นมา แล้วก็เขาเป็นคนบรรจุทุกนัดเข้าไปใน magazine เพื่อความปลอดภัย และรู้ไหมว่าเขาเจออะไร ระหว่างที่เขาบรรจุอยู่ เขาเจอลูก AK จริง ๆ ผสมอยู่กับลูก blank หมายความว่าสมมุติว่าคนที่ไม่รู้เรื่องปืน แล้วก็บรรจุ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 อาจจะแบบคุยเพลินอะไรเงี้ยบรรจุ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 เข้าไป แล้วหลังจากนั้นใส่เข้าไปเพราะว่าอันนั้นเป็นปืน AK ที่ดัดแปลง มันจะยิงได้นะ แต่ปืนจะระเบิดเลย แล้วมันจะไม่ได้เกิดอันตรายกับคนที่อยู่รอบข้าง แต่มันน่าจะเกิดอันตรายกับคนที่ถือปืน ซึ่งเพราะว่าความไหวพริบที่ผู้กำกับเขารู้เรื่องปืนดีนะครับเหตุการณ์อันนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ก็เลยบอกว่าอันนี้คือเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับผม ถ้างั้นเข้าใจว่าอันนี้คือฮอลลีวูดแต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับผมถ้างั้นเหตุการณ์อันนี้มันจะเป็นยังไงมันจะสรุปเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้ว่าความผิดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ Alec Baldwin เต็มที่นะครับ ความผิดมันน่าจะอยู่จากคนที่ยื่นปืนไปให้กับผู้ช่วยผู้กำกับ และผู้ช่วยผู้กำกับที่เช็คไม่ดี แล้วก็ Alec Baldwin อีกทีที่อาจจะไม่ดูเรื่องปืน ซึ่ง Alec Baldwin น่าจะหนักโทษเนี่ยมันน่าจะค่อยๆ ลงมาเรื่อยๆนะความหนักมันค่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ แต่ผมขอบอกนะครับนักแสดงทุกคนที่เป็นนักแสดงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือฮอลลีวูดในเมื่อเรายิงปืนในหนังแล้วเราควรจะรู้จักปืนดี ตอนที่ผมเล่นละคร ตอนที่ผมมารู้จักปืนจริง และผมมาเล่นละครนะทุกครั้งที่เขายื่น magazine มาให้ผม ผมจะถอดกระสุนออก และผมจะบรรจุเอง make sure ว่าทุกอย่างปลอดภัยขึ้นลำ safe เองนะครับผมแต่อันนี้คือผมเป็นคนที่รู้จักปืนดี ไม่ใช่ว่านักแสดงทุกคนที่รู้จักปืนดี แต่ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะเล่น airsoft ไม่ว่าเราจะใช้ปืนจริง ไม่ว่าเราจะใช้ปืน blank นะครับผมข้อ4ข้อของความปลอดภัยนะครับผมคิดเสมอว่าปืนนี้มีกระสุนตลอด อย่าเอาปืนไปเหวี่ยงอะไรที่เราไม่อยากยิงนะครับผมนิ้วออกจากไกแล้วก็คำนึงนึกถึงทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังเป้าเรา4ข้อนี้ถ้าเกิดเราทำตามข้อพวกนี้แล้วก็เรามั่นใจมันน่าจะปลอดภัยนะครับผมถ้างั้นก็สุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็มาติดตามแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงนะครับผมขอแสดงความเสียใจให้กับช่างภาพของเรื่อง Rust นะครับผมผู้กำกับ แล้วก็เสียใจด้วยกับ Alec Baldwin ที่ตอนนี้กลายเป็นคนที่ยิงคนแล้วนะครับผมเองถ้าผมไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่กองถ่ายแล้วผมไปยิงผู้กำกับภาพเนี่ยผมก็คงรู้สึกแย่มากผมก็ขอแสดงความเสียใจให้กับทุกท่านแล้วกันนะครับลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าทฤษฎีผมถูกไหมอย่างที่บอกอันนี้คือแค่ทฤษฎีอันนี้คือแค่ความคิดเห็นของหนึ่งคน นี่คือแค่ความคิดเห็นของหนึ่งคน นี่คือแค่ความคิดเห็นของหนึ่งคนที่อยู่ในทั้งสองโลก โลกวงการบันเทิง แล้วก็โลกยิงปืนนะครับผมไงลองไปคิดดูเองแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคนครับผมอยากบอกว่าขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่มาติดตามช่อง Team Tango นะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อยู่มาหลาย ๆ ปีนะครับทำให้ช่อง Team Tango ตอนนี้จะถึง 80,000 แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยจากใจจริงนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ของ Team Tango นี่มันไม่ใช่คอนเทนต์ทั่วๆไป ผมไม่ได้ทำแค่เกมอย่างเดียว ผมไม่ได้ทำแค่หนังอย่างเดียว ผมทำเกี่ยวกับปืนนะครับ YouTube ก็ไม่ค่อยชอบของแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้างั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอมเมนต์ที่กดไลค์ที่กด sub นะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปหนังของ Team Tango นะครับผมลองมาดูคลิปอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับปืนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับปืนนะทุกครั้งที่ผมทำวิดีโอผมจะทำการบ้านให้ดีที่สุด ทีมงานทุกคนก็ปรึกษากัน แล้วก็พยายามจะหาคอนเทนต์ที่ดีที่สุดนะครับใช่เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับหนัง แต่เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับปืนเกี่ยวกับวิธีใช้ปืนนะครับผมที่น่าจะเป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยยิงปืนมาก่อนยังไงฝากคอนเทนต์อื่นๆของ Team Tango ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น chest rig plate carrier ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ Slow is smooth, smooth is punani. Peace.